ไม่ไปดิ
เดินขึ้นดิเอาดูเดินขึ้นไปดูขึ้นไป หนูจะไปข้างบนใช่ไหมอ่ะเดินขึ้นไป
กินไม่กิน
มา เอ๊ะ ดีๆล้มเดินดีๆลูก
พี่จ๋าพี่จ๋ามาไม่เชื่อ
พี่จ้าก่อนไปพี่จ้าตรงนู้น ลงดีๆพี่จ้าข้างหน้า เดินมาสิเดินมาพี่จ้า มาพี่จ้ายัง พี่จ้า พี่จ้า วันนี้วันเกิดไข่มุก ขอให้ไข่มุกเป็นเด็กดี
ไอ้พี่ ไอ้พี่น่ะไอ้พี่
หาพี่ หาพี่แล้ว เดินดีๆเดินเดี๋ยวมันยุงกัด มาทางนี้สิลูกเดี๋ยวยุงกัด มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เร็ว
มดกัดพี่น่ะมดกัด
เอามดกัดเอาหนูก็มาสิหนูมา
มดกัดพี่น่ะมด
เอามดกัดพี่หนูมาทางนี้เร็ว มาตรงนี้เร็ว มา ออกมาดิเดี๋ยวมดกัดหนูอะเร็วเร็ว ไปไหนหนูไปเดินไปไหน ไม่ได้นะหมากัดนะ หมากัดเอานะแน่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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปเดี๋ยวกัดเอาออกมานี่เร็วไปทางนี้มา ไปแม่พาไปทางนี้มา
พี่จ๋าพี่จ๋า
มาทางนี้ลูกไข่มุก
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า
เร็ว